สวัสดีครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมาทำคลิปเปิดจองนะฮะเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ รุ่นนี้เป็นดำริหลวงปู่นะครับให้จัดสร้างนะครับเพื่อ รวบรวมเงินนะครับไปซื้อเครื่องมือแพทย์นะครับเป็นจำนวนเงินทั้งหมดนะครับ10 ล้านบาทด้วยกันนะฮะ รุ่นนี้นะครับมีให้ลุ้นทั้งหมด4แบบ4พิมพ์ด้วยกันนะครับ ตามรูปภาพที่เพื่อนได้เห็นเลยนะครับเป็นเหรียญจริงนะฮะที่ทางคุณเอพุทธศิลป์นะฮะปล่อยออกมาให้ได้รับชมกันนะครับ รุ่นนี้นะครับ ผมมองว่าเป็นรุ่นที่สวยอีกหนึ่งรุ่นนะครับไม่ควรพลาดเพราะว่าเป็นใบหน้าเจริญพร3แล้วใบหน้าเจริญพรล่างนะครับ ในหนึ่งลังนะครับคาดว่าน่าจะมีเนื้อเงินทั้งหมด4เหรียญด้วยกันนะครับ ในกลุ่มนะครับตอนนี้นะฮะเปิดจองกันรุ่นละ500รวมส่งนะครับแต่ว่า ผมเอามาเปิดแบ่งปันนะฮะให้เพื่อนๆนะครับ รุ่นละแค่350 บาทเท่านั้นนะครับไม่รวมค่าจัดส่งนะครับ ค่าจัดส่งนะครับเหมา50 บาทนะครับจะจองกี่รุ่นก็แค่50 บาทเท่านั้นนะครับ รุ่นนี้นะฮะ เป็นรุ่นที่วาระดีการจัดสร้างชัดเจนนะครับไม่ควรพลาดนะครับรุ่นนี้ใครที่อยากได้นะครับรีบทักมาก่อนที่ยอดผมจะเต็มก่อนนะครับผมสวัสดีครับ